2คุณสมบัตินะคะที่ผู้หญิงหลายคนต้องการจากผู้ชายมีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยข้อแรกเลยผู้หญิงต้องการผู้ชายที่ไม่ซีเรียสมากเป็นผู้ชายที่อารมณ์ขันเป็นผู้ชายที่อารมณ์ดีเพราะว่าเวลาที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันหรือแม้กระทั่งพูดคุยกันนะคะมันทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกมีความสุขรู้สึกแบบหัวเราะได้สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรและน่าอยู่ซึ่งเวลาที่ผู้ชายมีบุคลิกลักษณะแบบนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่อะเวลามีปัญหาหรือเวลาที่ไม่สบายใจอะไรใช่ไหมคะเธอมักจะเป็นเพศที่ชอบพูดชอบระบายดังนั้นเวลาที่ผู้ชายเป็นคนที่มีลักษณะอารมณ์ดี มันจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเชื่อใจแล้วสามารถคุยกับเขาได้ในทุกๆเรื่องดังนั้นผู้ชายสามารถเป็น safe zone สามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนที่คุณรักได้นั่นเองค่ะ step ถัดไปข้อที่2นะคะผู้หญิงนะชอบผู้ชายที่มีความรับผิดชอบผู้หญิงทุกคนนะคะเหมือนที่เราก็รู้กันอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่เก่งสำหรับผู้หญิงบางคนทำงานได้หลากหลายหน้าที่สำหรับผู้หญิงบางคน แต่ส่วนใหญ่ เราก็ต้องการคนที่มาดูแลเราเหมือนเดิมนะคะก็คือเป็นเพศที่ต้องการให้ผู้ชายปกป้องเรานั่นแหละมันจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยแล้วผู้ชายที่ปกป้องได้ดีมันมองถึงคุณสมบัติของผู้ชายที่มีความรับผิดชอบนั่นเองผู้ชายที่มีความรับผิดชอบนะดูจากการที่เขารับผิดชอบจากตัวเขาก่อน ผู้ชายคนไหนที่รับผิดชอบในตัวของเขาเองได้ดี มีโอกาสสูงเวลาที่เขามีแฟนหรือมีคนเข้ามาในชีวิตของเขานะคะเขาก็จะรับผิดชอบคนคนนั้นได้ดีด้วยเช่นกันดังนั้นอันนี้เกณฑ์วัดนะสิ่งที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุดเลยจากผู้ชายนั่นเองทีนี้นะคะผู้หญิงหลายคนมีเกณฑ์แบบนี้แล้วอยากจะดึงดูดผู้ชายดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนคุณสมบัติที่2ข้อที่โค้ชเชมกล่าวมาเราเสริมจากโลกภายนอกแล้วถูกไหมคะเราพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เป็น the best version สำหรับคุณทีนี้เราก็ต้องมาเสริมพลังงานในเรื่องของโลกภายในสีผึ้งที่โค้ชเชมถือเน้นเสริมพลังงานในเรื่องของโลกภายในนะคะดึงดูดความโชคดีในเรื่องของความรักการงานการเงินโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตรวมถึงคนโสดก็ตามแต่นะคะแล้วที่สำคัญคือคุณใช้สีผึ้งนี้ก่อนออกจากบ้านนะคะคุณแตะสีผึ้งนี้เนาะก่อนออกจากบ้านแตะตรงหน้าผากจมูกโหนกแก้มทั้งสองข้างริมฝีปากบนล่างก่อนออกจากบ้าน เวลาที่คุณเจรจาอะไรกับใครในเรื่องของการค้าขายมักจะประสบความสำเร็จและปิดจ็อบได้เวลาที่คุณไปเดท เจอหนุ่มต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนที่คุณไปเดทหรือผู้ชายก็ตามแต่ มีโอกาสสูงที่เขาจะนิยมชมชอบในเสน่ห์ในตัวคุณเพราะข้างในคุณจะรู้สึกมั่นใจแล้ว เวลาที่คุณเจอคนรอบข้างหลังจากคุณที่ได้รับสีผึ้งไปแล้วคุณจะรู้สึกว่าบรรยากาศข้างนอกมันเปลี่ยนไป ผู้คนดู nice กับคุณ ผู้คนดูใจดีกับคุณประหนึ่งว่าแสงในตัวคุณออร่าในตัวคุณน่ะมันดึงดูดคนดีๆเข้ามานั่นเอง ดังนั้นใครสนใจบูชาสีผึ้งติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ